อ่าก็สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้นะครับมาเดินทางมาหาอาจารย์ไพลินเด้อพี่น้องนะครับ ผมอยู่ที่ปางกู่นะครับ มาติดตามแนวทางของอาจารย์ไพลินนะครับ เป็น อ่าเรียกความฝันนะครับงวดที่แล้วก็เข้าสามหกตรงๆนะครับงวดนี้เพิ่นจะได้เป็นตัวใดนะครับให้พี่น้องติดตามชมกันเด้อพี่น้องนะครับ ผม คนละไลค์คนละแชร์นะครับคนละไลค์คนละแชร์กดติดตามช่อง YouTube สีขอละภูมิทีวีแล้วก็ช่อง YouTube สาวสีขอผ้าเลาะนะครับ คนละไลค์คนละแชร์นะครับ สิได้ตัวใดนั่นติดตามชมกันเด้อพี่น้องนะครับผมเนื่องจากมื้อนี้ฝนตกนะครับ ฝนตกอาจจะได้ยินอ่าบ่ชัดนะครับเอาเสนอไปแค่แนวทางเด้อพี่น้องพิจารณาเอานะครับก็โฟกัสไปที่ตัวเลขของเพิ่นนะครับ ความฝันของเพิ่นว่าสิได้เป็นตัวใดนะครับ นั่นนี่อาจารย์ไพลินเพิ่นก็พร้อมแล้วเดี๋ยวไปหาเพิ่นกันเลยนะครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์
อาจารย์
สวัสดีครับ
ไพลิน
ไพลิน
มาสามช่อง
นะครับ
ครับ
ก็
มื้อนี้
บ่ได้เข้ามาหาดุนเนาะ
ครับ
เออ
ยามยามมันยามมันมานกับบ่มาเนาะ
คิดคิดฮอดก็คิดฮอดคิดถึงกันคือเก่า
มื้อนี้มาตามความฝัน
เออ เอามานี่สิบ่หมานซะบ่
เออ
มันก็มานอยู่แล้ว
อ๋อ
มันสิเข้าหกโตพุ่นเอาไว้เลยจังได๋ก็บ่จัก
โอ้
บ่ธรรมดาบ่ธรรมดา
มั่นใจครับอืมบ่ธรรมดางวดที่แล้วได้ตัวใดก็
สามสิบหก
สามสิบหกเลย ตรงๆเลย
ตรงๆเลย
อืม เอฟ ซี เขาก็บอกให้ผมมาตามเลย
อืม
แต่ว่าผมก็ไปเรื่อย
ให้บ่าวซักไปบ่าวซักมาคนเดียวเด้เจ้าโทรมาแล้ววันนี้บ่าวซักโทรมานำก้น
ๆอ่า
อืม
ว่ามื้ออื่นผมเข้าไปเด้อพ่อเออผมผมผมก็ถ่ายอยู่แล้วก็มาปั๊บพอดีผมก็เอาไปเลย
อืม
ก็ให้วิไปหลักฐานอยู่นั่นวิอยู่
อืม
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 สามหกเต็มๆเลย
สามหกเต็มๆเลย
โอ
ครับ
้
อืม
เดี๋ยวเรามาเอางวดนี่กันต่อ
งวดงวดนี้ก็คือสิปังอยู่เนาะ
อืม
ปังอยู่ดอก
เออโอ
คนยังก็ให้ปังอยู่ด้อก
ย อย่า อย่าบอกว่าบ่ปังเด้ เห็นแต่ว่าบ่ได้มาก็เลย
ปัง ปัง
เป็น เป็นจังไดเลขฝัน
ผมสิเลย <coughs> เมื่อนั้นฝันตอนงวดตอบงวดโคตรงวดนั้นผมให้วิไปแปดหก
ครับ
ผมให้แปดหกไปนั่น โอ้เออแม่นละแปดหกละผมให้แปดหกไป วันนี้ ผมว่าไปไง เจ้าให้แต่ผมแต่แปดหกคือบอกกับบอกแปดเก้าผมว่าอย่างนั้น
อืม
เอฟซีด่าผมเลยวะ เออวันนี้เลย เขาวันนี้แล้วเรายกมือให้ผมอย่างซี้อ่าแปดอ่าแปดอ่าอ่าสามหกหนึ่ง สามขึ้น
อืม
ผมก็เราให้เขาเจ้าฟังอยู่ว่าแปลให้กูเนี่ยนะนี่ยกมือยังสี่สามเทือนี่นะสามคืนนี่นะที่แปลแบบไหนก็สามมันได้แล้วล่ะ
อืม
ผมก็แปลภาษาสวยแนวภาษาลาวนะ ภาษาไทยเนี่ยเนาะแปลเอาอะนะเลขนะ
ครับ ครับ
แปลไปแปลมาเอ๊ะผู้เฒ่าก็เก้าแล้วตัวนี้ว่ะผมว่าสามเก้าวันนี้วะ วิฉันมันบอกสามข้อมันจะปีนเป็นสามหกนี่วิเห็นบ่ชุดก่อนน่ะก็ให้มาแปดหก
อืม อืม อืม
มันออกแปดเก้าแสดงผมว่าซั่น
อืม
อืม
แล้วก็ปีนหัวเขาเลยสามหกเลยตัวเดียวไปเลยเออเอาไปเลยบัดนี้
ตรงๆเลย ตัวเดียวเลย
ตัวเดียวไปเลย
ของของไอ้นี่ว่าหอดงวดที่แล้วเนาะ
งวดที่แล้ว
อ่า
บัตรนี่บัตรบัตรบัตรมันออกไปแล้วเนาะมือมือนั่นมันออกเลยสามหกไปแล้วบัดนี้ผมเลยว่าพ่อใหญ่ผมจะให้กินอยู่ดอกที่ผมว่าว่าจะให้กินหัวหมูนั่นน่ะ
อืม
คันพ่อใหญ่บอกผมสามโตหรือเท่าใดก็แล้วแต่พ่อใหญ่บอกมาเลย
คุณยายคืออยู่ในศาลนี่บ่
ผม นี่แหละสานี่แหละพอดีผมฝันเห็นเรา
โอ้
เล่าว่าแต่แต่พ่อใหญ่เพิ่นบ่เว้าได้แต่แต่ลูกหลานเพิ่นน่ะเว้าว่าว่าเราว่าจังซี่เราว่าอันฉันอยากอยากได้ก็ไปเบิ่งอยู่ในศาลเด้อเราว่าพ่อใหญ่เขียนไว้ในศาลแล้วเขาม้วนกระดาษสองม้วนเนาะเขาม้วนกระดาษสองม้วนละสองม้วน
ครับ โอเค หลานคน
อืม
วันนี้ผม
จะแบบนี้เลย
เพราะว่าไปเบิ่งเด้อเพิ่นว่าผมก็ล้วงมือไปล้วงมือไปแล้วบัดนี้แมวจับผมจับมือผม
แมว
เออ
แมวอยู่ในศาลน่ะ
อยู่ในศาลผมผมฝันเด้
โอ
ครับ
้
แมวบักไงเลยใส่ทองใส่สอยเส้นบักไงเลยทอง
โอ้
แมวสีทองนั่นไหนจับมือผมสิผมว่าสิไปจกเบิ่งอันเลขนะที่เขาเขาม้วนไว้อยู่หั่นล่ะ
ครับ
ครับ
สองม้วนนั่นน่ะ
อืม
จับดูสิเขาจับผมสิเขย่ามือผมสิเอ้าอย่าฟังแม่ผมสิจับเบิ่งเลขนะเขาว่าเลขมันอยู่ในนี้แล้วตอนลงปุ๊บหายพอข้าวเดียวโผล่ขึ้นมาเป็นคนบัดนี้
โอ้
อืม
เป็นคนเป็นพญายเด้ไม่ได้ใส่เสื้อเราพญายใส่เสื้อนั่นเอาใส่กางเกงแบบนั้นล่ะเนี่ยผมซื้อมาให้เรานั่น
อืม อืม
เออแต่เสื้อไม่ได้ใส่ใส่แต่หมวกใบตาลสองคนกับหลานมัน
คนคนโบราณเนาะ
บัดนี้ผมว่าผมเลยถามว่าพญายอยู่หม้องไหนนะมันอยู่หันแหละคนนี้หันหลานเพิ่นนี่เป็นคนบอกอยู่ในหันแหละพญายเขาก็แนมผมนั่งแนมผมสิละผมก็โจงตกลงไปลงมามาเบิ่งเอ้าพญายผมอยู่ซื้อถือบ่มันมีหกโตจังซี่ผมว่าซี่
ครับ
เออมันมีหกโตจังซี่ผมอยู่ซื้อถือบ่ผมว่าซี่
อืม
โอ้
โอ้พญายผมว่าซื้อบ่ถือดอกมันหลายโพดบัดนี้หลานเพิ่นมานำคนนี่แหละคนที่ให้ผมเลขนี่แหละแต่ว่าก่อนสิเว้านี่เบิ่งก่อนเบิ่งให้คักๆก่อนระหว่างกัน
อืม
เออหลานมาได้เบิ่งให้คักๆก่อนว่าผมเลยมันแม่นบ่เนาะมันแม่นบ่เนาะเบิ่งแล้วยังเนี่ยผมว่าเบิ่งแล้วคักก็บอกคักแล้ว
ครับ
แล้วตัวนั้นเนี่ยบ่เบิ่งบอกเพิ่นว่า
อ้อ
ผมเลยว่าแล้วผมอยู่ล่วงผมโยกอันตัวนั้นมันมีสองตัวสองหางและกระดาษมีสองม้วนตัวนั้นมีหกตัวนั้นมีสองสองหางสิไปแล้วเด้เพิ่นว่าเบิ่งไว้ไว้เดี๋ยวสิไปแล้วเด้นี่เพิ่นว่า
อืม
ผมก็ไปผมก็สะดุ้งขึ้นมาเอ้มันเลขว่ะ
อืม
โอ้ยเบิ่งไปซื้อมึงได้เนาะหกตัวว่ะ เท่านั้นแหละรัดข้อผม
หนักคอเลย
เออมาจับข้อล็อกข้อผมสิมาสองคน
เออ
ว่าเธอเอาไปหลายแท้เลยว่า
อืม อืม
เท่านั้นเลย
อืม
เออผมเลยถามว่าเจ้าอยู่บ้านไหนว่าอยู่บ้านสามขาสามขาใส่ล่ะสามขาปลางกูบอคนว่าเท่านั้นคนว่าบอคนว่าเอ้าสามขาใส่ล่ะนะ
อืม
เออบ่ต้องอยากรู้ดอกคนว่า อย่าไปหลายถึงแม่เลยคนว่าเท่านั้น
อืม
ตื่นขึ้นมาแม่มันเลขมันให้แบบไหนวะ ผมไป คือมันก็ฟันที่บ่าวเลย ในใจว่าฟันที่บ่าว
ทำแบบนี้แล้วจะได้โชคได้ลาภ
หรือว่าเอ๊ะ หรือว่าเขาจะให้สามโตตัวนี้บ่ อีกบ่วะ
อืม
เขาก็เขียนให้ผมเบิ่งอยู่ได้
อืม
เออผมไปยืนเบิ่งไปกอดข้อเขาเจ้านะเบิ่งสิ
เออเออ
ก็เห็นอยู่ในเลขเขาก็เขียนอยู่ใน
อืม อืม
เออเป็น เป็นมันยังเขียนอยู่ผมก็เบิ่งสิล่ะ เขาก็เขียนอยู่ได้ล่ะ คนนี้เท่านั้นจับข้อผมเชื่อเอาไปหลายแท้เลขเป็นว่าผมต้องเตือนนึงขึ้นมาเอ๊ะมันจะออกบ่นองมันมันจะที่ของผู้อื่นบ่นอเลขว่ะ
อืม อืม อืม
เลยมาเลยว่า มีคนนึงโทรมาหาผมอยู่ทางอุบลล่ะ
ครับ
เราว่าเอาตัวท้ายมันเด้อเราว่า
อืม
เอาตัวท้ายมันเด้อเราโทรมาเมื่อเช้า
อืม
เลขเจ้ามันถึงแล้วล่ะตัวท้ายแล้วว่า ก็จะตื่นตื่นมารู้เด้อว่าในใจดอกว่า มันบอกออกเลยบอกออก ผมว่าผมนึกในใจแต่ผมถามแล้วว่ามันออกอยู่นะ
ครับ
มาพญายว่าออก
อืม
หลานเป็นว่าออกเป็นว่า ออกเลยล่ะ โอ้ระยำผมจน ถามผม ตอนเลขออกนั่นถามผมแล้วถามอีกว่า จะให้กินอีหลีบ่จะให้กินอีหลีบ่คนว่าเลยเพิ่นถาม
อัน หัวหมูนี่บ่
เออจะหลานเพิ่นมาคนหนึ่งเนาะมานำกันเลยกับเพิ่น เจ้าว่าอีหลีเลยว่าอีหลีบ่ล่ะเจ้าให้กินอีหลีบ่โอ้แบบนั้นล่ะ
อืม
ต้องสนุกเนาะจนตื่นเช้ามาไปซื้อมาเลย
อืม
จากซื้อผ้าไปเล่นมาให้โค้งๆแบบนั้นนะ
ครับ
การพบไม่พ้นนั่นน่ะ
อ๋อ
เสื้อผ้านั่นน่ะ
อืม
ซื้อมาให้เราหมดเลยเลยซื้อบักของบักหลายเลยเลยตังเงินเมื่อนั้นทั้งหัวหมูทั้งขนมทั้งหยังจนว่า
เอาให้เพิ่นเรียบร้อย
เออจนว่าหมดสี่พันแล้วเนาะ
อืม
เงินคนโตได้ เงินถึงถึงเลขละ
ครับ
เงินเล่าให้สามสิบหกถึงเลขละซื้อมาเลย
อืม
เนี่ยก็ถือว่าได้ใส่ ซื้อละให้ ซื้อมาเลยเหรอ แต่ว่า มีคนหนึ่งแนะนำว่า เจ้าเอาเงินไปฝากกับเขาไว้หลายแล้ว
อ่า
เราว่า
ครับ
เด้ มานี่เจ้าเอาเงินไปฝากให้เจ้าหลายแล้ว มานี่เจ้าเลี้ยงเขาแล้วมานี่เจ้าไปยามแรงเจ้าไปขอเขาคืนเด้อ เออเข้าฝันผม มันก็อัศจรรย์ด้วยกันเลยแปลกันเลย แต่ว่ามันคือเขาอยู่ได้ เออ
งวดนี้สิเขาอีก
เอา
อ๋อ
ใส่ใส่เลยเอาเอา
เอาความฝัน
เพอเพอ
ได้แล้วเลขเลข
เออ
เพอเพอแตกสามแตกล่างแตกบนผม
ว่า
อ๋อ
เลขวันนี้คือฝันได้
แต่แต่ผมไม่ได้เขียนหกโตเลย
อืม
ผมเขียน เขียนเป็นเป็นท่อนเป็นท่อนสามโต
อืม
แต่ตัวหน้าผมไม่ได้เอาแล้ว
เอาตัวหลัง
เอาตัวหลัง
สาธุล่ะนะพ่อคนไหวน้ำดี
ผมไม่ได้เขียนไว้อยู่น้ำบาซักตัวนั้นกระดาษตัวนั้นตัวตัวหน้ามัน แต่อยู่ตัวนี้ผมเอาเป็นท่อน
เออ
ผมให้แล้วก็เขากอดข้อผมที่ไปเบิ้งอันที่ต่อเอาเลขนะ
อ่า
ผมจะเอาเลขคนนั้นมานำ
อืม
ผมไปยืนเบิ้งอยู่นี่เลย
นั่นทำทำทำนี่ว่า สี่เจ็ดแปด หก
หนึ่งหก
หนึ่งหก สอง เก้า
นี่อายุล้านคนนี่
แปดสามแล้วก็หกศูนย์
นี่ตัวนี้อายุล้านคนนี่ล้าน
หกศูนย์นี่บ่
ครับอายุล้านคนน่ะ
อ๋อ
แต่พ่อใหญ่เขาเขียนนี่
อืม เลขพ่อใหญ่บ่สองโตน่ะ
ของเขาหมดเลยนี่
อ๋อ
นี่อายุล้านคน
อืม
ผมถามหลานทำทำถามหลานมันแล้วว่าเราอายุเท่าไหร่เรามาน้ำพ่อใหญ่น่ะอายุหกสิบ
หกสิบ
เออ ผมเลยเขียนเอาเลยหกสิบ เพราะเรา หลานคนนี้คนแม่น คนว่าคำใดคำนั้นเลย
อืม
อืม
เราว่าให้ผมเบิ้งคักๆเลยว่า ตอนที่ว่ากันนี่เอากับเพิ่นเลยให้ผมเบิ้งก้อนนี่ที่เจ็ดแปดนี่
เบิ่ง สี่เจ็ดแปดให้เบิ่งคักๆเลย
ให้เบิ้งคักๆเลย
อ๋อ ตัวนี้คือเลขความฝันเนาะ
ในความฝันว่าพญายเขียนให้หกโตอย่างว่าอยู่น้ำบาซักมัดนั่นน่ะ
อ๋อ ครับ
ตัวนี้มันมันขึ้นขึ้นก้อนนี่ที่ผมว่าไปเบิ้งเขาอันเขาเอาเลขกันน่ะนะ
ครับ ครับ
อืม
ที่ผมเขากอดข้อผมออกน่ะนะ
เออ
อืม
นี่ผมไปยืนเบิ้งนี่นี่นี่
ไอ้ไอ้เลขหกตัวน่ะพ่อจำได้บ่
จำได้
มันมีอย่างไง
มีสี่เจ็ดสี่
สี่เจ็ดสี่แล้วก็สี่เจ็ดแปดบ่
เออ เออ
อืม
สี่เจ็ดสี่แปดเจ็ดสี่ เลขตัวนั้น แต่ตัวนี้ผมผมจะปีนเพราะว่าเขาเขียนทานน่ะนะ
ครับ
อืม
เพราะว่าเลขเขาเนี่ยส่วนมากมันชื่อปีน
ปิ่น
เออปีนกลับเป็นนี่สิผมบอกล่ะให้แปดเจ็ดสี่ ผมก็จะเอาสี่เจ็ดแปดมาเลย
อืม
เออแต่เบอร์เมื่อนั้นน่ะ
คนละทาง
เออเพราะว่า
กลับกัน
แปดแปดเก้าเห็นบ่เราให้ผมแปดหกน่ะนะ
อืม
มันชอบเป็นแบบนั้น
อืม อันนี้คือเฮาดักทางได้แล้ว
ดักทางได้แล้วเพราะว่าหลานเพิ่นว่าให้เบิ่งคักๆให้เบิ่งให้ผมเบิ่งคักๆแต่เลขตัวนั้นอยู่นำบาซักเลยสี่เจ็ดสี่เลย
อืม อันที่มันออกไปแล้ว
หมอที่ที่ผมถ่ายคลิปไปน่ะ
โอ้
สี่เจ็ดสี่แปด
อืม
แปดเจ็ดสี่เออ
เจ็ดสี่
ไปเบิ่งว่าทำมาเสือไปเบิ่งนำบาซักแต่ตัวนี้ผมปีน ผมก็บอกผมผมบอกนำบาซักก็ไอ้วิโยเดี๋ยวพอสิปีนตัวตัวถ่ายมันละ
ปิ่นทอง
เพราะต้องการตัวถ่ายตอนนี้ต้องมีแต่ได้ไปซื้อหมด
อืม มีเท่าไรซื้อเบิร์ดลอตเตอรี่นี่นะ
ซื้อหมดเลยนี่นี่
สี่เจ็ดแปด
สี่ สี่เจ็ดแปดนี่มีอะไรผมเอาหมด
แล้วก็ หกหนึ่งหกนี่นะ
เออ
ครับ
เพราะว่าผมสั่งแล้ว
อ๋อ ครับ
บ่มีผมไปเบอร์ไปเบิ่งอำเภอปรางกูแล้ว
มีเท่าไรเหมาเกลี้ยงแผงเบิด
ผมไปเมื่อวานกับบ่มี
ครับ
อ๋อ
แต่มักอีหลีก็คือสามตัวนี่
นี่สามตัวนี่แต่แต่ตัวตัวตัวที่ซื้อลอตเตอรี่มาซื้อตัวนี้นะซื้อตัวนี้แล้วเหล็กล่างน่ะแต่ตัวนี้บนเลยเออตัวนี้
แปดสาม
อืม
บนเลยตัวนี้ล่างนี่บนเลยนี่
อืม อืม อืม
ผมมั่นใจตัวว่าอย่างไรก็ต้องออกนี่นี่
อืม
อืม
สองตัวนี่
ครับ
ครับ
นี่ก็เป็น
นี่ต้องกลับหัวได้นี่
ครับ
ต้องกลับหัวได้นี่นี่ตัวนี้
ครับกับเป็น
ต้องกลับเป็นหกเลย
อ๋อครับ
ตามจริงเป็นหกเนาะ
ระวังระวังเก้าระวังเก้า
นี่ระวังเก้าเก้าเก้าหกนี่
ครับ ครับผม
อืม
ครับก็เป็นแนวทางของอาจารย์ไพลินเนาะนะครับ
ครับ
ในงวดวันที่หนึ่งสิงหา
แต่ผมมั่นใจเลยว่า ครับ
ครับ
นะครับ มันรู้สึกว่าเจ้าของเว้าน้ำมันใจน้ำได้
มั่นใจครับ
มันมั่นใจ
อืมครับก็
เรา
ขอให้เข่าคอยมาเนาะ
เพราะว่า เพราะว่าผมถึงเป็นยังถึงผมถึงมั่นใจเพราะว่าเขาเขียนให้ผมฮะ
อื
ยังสี่มั้ย
ม
อ๋อ
เพราะหลานผมบ่เคยมาบ่เคยเห็นหน้า
ครับ
หลานเพิ่งมานำพ่อใหญ่นี่
อืม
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 เว้าแล้วเว้าอีกเจ้าเบิ่งให้คักๆก่อนก่อนซื้อเว้า
อืม
ก่อนซื้อเว้าก่อนซื้อตำหนิเลขเพิ่นว่า
อืม
เจ้าเบิ่งคักๆเบิ่งคักๆแล้วว่า
มันคักๆอืม
ผมก็เลยวะมันสามคืนเนาะแล้วก็บอกคือเก่าคือเก่านะเอ๊ะ
อืม
ครับ
ก็คืองวดก่อนแม่นบ่ยกมือจังซี่
ครับเอา นะ
อืม
สามนิ้วให้ผมจังซี่
อืมไหนหวดก้อนเนี่ย
ระหว่างปลาน่ะ
มันคืออิหยังมันคืออิหยัง
นะยกสามนิ้วสิเลย
นี่
อยู่เนาะ
ผมยังว่ามันสามนิ้วนี่มันเป็นอิหยังยกให้ผมสามนิ้วสามคืนเนาะ
เออ
อืม
แล้วไม่ได้ใส่เสื้อเลย
แต่งวดที่แล้วยกมือให้มางวดนี้เขียนให้เลย
ยกมือให้ เขียนให้เลย
อ๋
อืม
ผมขอตอนนั้นพอเลขออกสามหกแล้วผมขอว่าพ่อใหญ่อย่าไปให้ผมแปลเลยผมแปลว่าเป็นเลย
อ อืม
ผมแปลตะพื้ตะพื้เลย
อืม
อืม
ผมตีกับตียกมือให้ผมสามนิ้วผมยังไม่รู้เรื่องเลย
อืม
อืม
รู้หูอยู่ว่าสาม
อืม
มันบ่ล่ะ
อืม
แล้วแล้วถอดเสื้อแล้วให้ผมเห็นแบบๆเอาเขาถอดเสื้อวานป่าเด้ก็นั่งอยู่ในตอใหม่เนาะ
อืมอืม
ได้ปลาตัวบอกไอ้ให้ผมไปต้มเลยหัวก้อนนั่น
ครับครับแต่งวดนี้เขียนให้แบบ
อืม
เขียนให้เลยเขียนให้เลย
เต็มเต็มเลย เอาแบบแดงจึงคือจังซี่เลย
แบบนี้เลยล่ะนี่
ครับ
แบบนี้เลย
อ๋ออ่ะ
โอ้ผมว่าหลุดยากอยู่
อ่ะขอบคุณเนาะ
ขอบคุณนะครับ อาจารย์ไพลินเนาะ
ครับ
นะครับ
ครับครับ
ผมขอบคุณ
ที่ได้
ขอบคุณ
ครับขอบคุณ
มาแบ่งปัน
ครับ
ครับแบ่งปันตัวเลขกัน
แล้วก็แบ่งตัวเลขนะครับเพื่อให้
เอา
ครับ
ใส่เป็นแนวทางในใน
บัดนี้ให้ บัดนี้ให้เจ้าตอนนั้นให้วิไปแล้ว
ใน
อืม
ครับ
ในงวดวันที่หนึ่งสิงหา
ครับ
นะครับ มันมาสุขทุกคนครับ
ยกขึ้นอีกเนี่ย
อ่าสาธุสาธุ
ผม คร
สาธุเอาแคป
ครับ
ับสวัสดีครับ
ไว้เด้อสวัสดีครับ